สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะ ผัดข้าวผัดนะคะ กุ้งใส่คะน้าค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำมันใส่นะคะ เราจะรวนกุ้งไปหน่อยก่อนนะคะ เราก็ตักกุ้งค่ะ ลงไปนะคะ เอาไปรวนก่อน รวนกุ้งให้สุกสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาขึ้น เราก็ตักขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมสับค่ะ เราก็ใส่กระเทียมสับนะคะ ลงไปเจียวก่อน ให้ กระเทียมเนี่ยนะคะ เหลืองๆหน่อย เราก็ใส่คะน้าลงไปค่ะ แล้วก็ใส่แครอทนะคะ แครอทหั่นเต๋าค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ2 ฟอง เราก็เอาทัพพีเขี่ยค่ะ เขี่ยให้ไข่สุกๆนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ ข้าวเย็นนะคะ แต่ข้าวอันนี้เป็นข้าวกล้องค่ะ สีก็เลยไม่ขาวเท่าไหร่ แล้วเราก็เอากุ้งใส่ลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ 1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ตักข้าวขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่มะนาว ต้นหอม แล้วก็แตงกวาค่ะ ผักชีนะคะ ใส่พริกไทยป่นค่ะ นี่ค่ะ ข้าวผัดกุ้งนะคะใส่คะน้าของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ